สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนแต่งรูป FiveM นะคะ ด้วยทั้งหมด 4 แอปนี้นะคะ ในมือถือนะคะ ฟรีทั้งหมดนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เลือกรูปนะ เราไปที่แอป FaceApp ค่ะ เข้าไปเลย พอเข้าไปแล้วเนี่ยให้เลื่อนหาคำว่าอายุนะคะ แล้วก็เลือกเป็นวัยรุ่น นี่กดเลือกแล้วรอสักครู่หนึ่งนะคะ หน้าก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยเนาะ กด before after ดูนะคะ ก็เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ก็บันทึกเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เข้าไปที่แอป Meitu ได้เลยค่ะ สำหรับใครเนี่ยที่ใช้โปรแกรม FaceApp นะคะ แบบฟรีเนี่ยจะมีติดลายน้ำมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมีสอนวิธีลบนั่นเอง โอเค เขาเข้ามาถึงแล้วเนี่ยให้เข้าไปที่คำว่าแปลงโฉมนะคะ สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบหน้ากลมๆแล้วเป็นรูปลูกศรลงนะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาปรับนะคะในของ ส่วนของปากนะคะ ส่วนใครอยากปรับอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะ ส่วนสไตล์เราเนี่ยจะก็คือเป็นปรับปากนะคะ ให้มันเป็นรูปปากกระจับนิดนึงนะคะ ให้หน้าจุ๊บนะคะ นิดนึงนะ แล้วก็เข้ามาตรง เพื่อดึงปากให้มันเป็นแบบ ปากกระจับขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะ ถ้าปรับเยอะเนี่ยเดี๋ยวปากเราจะเป็นตรามาด้านะคะ ที่เขาแซวกันนะ ไม่เอานะคะ เราจะปรับนิดนึงนะคะ ให้เป็นแบบนี้ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะเลื่อนหาคำว่ากระชับนะคะ เพื่อเอามาลบรอยต่างๆที่มันเป็นตำหนินะคะ ในรูปของเรานะคะ ค่อยๆลบไปนะคะ ทีละนิดละหน่อยนะคะ เนี่ยรอยแบบแบบมันมีรอยหน้าเหี่ยวหรือรอยแสงเงาที่มันตกกระทบผิดพลาดอะไรอย่างนี้ ไปนะคะ หรือรอยแขนทะลุกางเกงทะลุหรืออะไรแบบประมาณนี้ นี่อันนี้ก็ ขาทะลุกางเกงออกมานะคะ แล้วก็ลบนะคะ แล้วค่อยๆลบไปนะคะ มันเป็นจุด อันนี้มันจะใช้ได้สำหรับจุดที่มันเล็กๆมากเท่านั้นนะคะ ถ้ามันเยอะเนี่ยเราจะไปใช้การตกแต่งใน Photoshop อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะลบแบบเล็กๆนะคะ แบบรีบๆในมือถือล้วนๆเลยนะคะ อันนี้เราจะสอนแบบในมือถือล้วนๆเลย แล้วก็ตรงแขนนะคะ รอยข้อต่ออะไร รอยข้อพับ ศอกมันดำไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลบๆนะคะ ลบๆไป ค่อยๆนะคะ ต้องใจเย็นๆนะ โอเค อันนี้เราก็จะใช้กระชับตัวเดิมนะคะ ลบคำว่า FaceApp ออกนั่นเองค่ะ อันนี้เราปาดไปเลยนะ รู้สึกใจร้อนใช่ไหม แต่เราค่อยๆปาด แต่ว่าก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าไม่เนียนมากแต่ก็ได้อยู่ค่ะ มันจะใช้ได้เฉพาะ พื้นหลังที่มันเนียนแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามันแบบมีรายละเอียดเยอะเนี่ย มันก็จะไม่ได้นะคะ ต้องไปใช้ใน Photoshop อีกทีนึง ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครมีทุนนิดนึงนะคะ ก็ ซื้อเถอะค่ะ ซื้อนะคะ ต่อไปนะคะ มากันที่การแต่งหน้าค่ะ เข้าไปที่ลุคนะคะ แล้วก็ เมคอัพก่อน แล้วก็มาที่ลุคเนาะ แล้วก็เลือกไปเลยค่ะ ว่าอยากจะได้ลุคไหนนะคะ แล้วก็เราค่อยไปปรับเปลี่ยนอีกทีนึง อย่างเช่นลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย คิ้วอะไรอย่างเงี้ย เลือกลุคมาก่อนเพื่อเป็น base นะคะ ว่าแบบอยากจะได้ประมาณไหน ส่วนตัวเนี่ยใช้บ่อยที่สุดคือ Puppy Cat นะคะ บ่อยมาก บ่อยๆแบบสุดๆเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะบ่อยกว่านี้อีก แต่หลังๆมาเนี่ยคือเหมือนลิปสติกเขามันไม่ค่อยจะติดอะค่ะ ก็เลย เปลี่ยนไปใช้ลุคอื่นมาก แล้วก็เปลี่ยนลิปสติกแทนนะคะ ด้วยความที่แบบ Puppy Eye เนี่ยมันจะแบบ ส่งตาฟ้าให้แบบฟ้า ฟ้าแบบฟ้า ฟ้าตะโกนเลยค่ะ ก็เลยจะใช้ในส่วนของ Puppy Eye นะคะ ต่อไปไปที่ contour ค่ะ แล้วก็ลงคำว่าเลื่อมนะคะ เราจะมาทำหัวตาให้วิ้งวิ้งกระแทกนะคะ คือแบบใครเห็นก็คือตาวิ้งมาก่อนเลยนะคะ เราจะค่อยๆแบบ ปรับเลื่อนเลื่อนเลื่อนทีละนิดนะคะ เนี่ยเราปาดปาดปาดไปเลยแล้วเสร็จสักพักหนึ่งเราก็ใช้ยางลบนะคะ มาลบลบเพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ แบบนี้ ใครที่ทำตามอยู่แล้วแบบทำตามไม่ทันนะคะ กด pause นะคะ แล้วก็หยุดแล้วก็ไปทำตามได้นะ หรือจะ save คลิปไปดูเลยก็ได้นะคะ อนุญาตนะคะเต็มที่เลย แต่ว่าอย่า save คลิปไปเผยแพร่ที่อื่นนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาของเราก็จะ วิงวิงอะไรอย่างงี้ มันจะดูปลอมๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้มันจะปลอมนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาเข้าแอปอีกแอปหนึ่งนะคะ เราไฮไลท์ตาเสร็จแล้วเรามาไฮไลท์จมูกมากนะ ขอจมูกพุ่งๆนะคะ ปาดปาดปาดเข้าไปนะ แล้วก็จินตนาการว่าแสงตรงไหนมันตกกระทบเราจะทำให้จมูกเราพุ่งนะ แล้วก็ปาดลงไปเลยค่ะ นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้คือเมคอัพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันที่แอปต่อไปนะ ชื่อแอปว่า Remini นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนก็เลือกรูปที่เราจะแต่งไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกข้างบน เนาะ สีดำที่เป็นแถบสีดำนะ อ่ะไม่ทัน แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ รอแอปเนี่ยประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับรูปของเราเนาะ แอปตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยจะใช้ได้วันละ 5 รูปนะคะ ส่วนถ้าใครปลดเวอร์ชัน Pro แล้วเนี่ยก็จะใช้ได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเอาเข้าแอปแล้วก็หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะสมจริงขึ้นนิดนึงอะแก แบบขนตาแบบขนเอยขนตา แล้วก็ไฮไลท์ที่เราแบบใส่มานะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยบางทีเนี่ยแอปตัวนี้นะคะ มันอาจจะทำให้รูปร่างเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะคะแล้วไงก็ใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะ โอเค ต่อไปไปที่แอปLightroom นะคะ เข้ามาแล้วแล้วก็เราก็ทำการ อัปโหลดรูปของเราเข้ามาได้เลย เราขออนุญาตไม่เบลอรูปตัวเองนะคะขี้เกียจ โอเค เลือกรูปของเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็ เข้าไปได้เลยค่ะ เข้าไปแต่งเนาะ อันนี้นะคะตัวเชอจะใช้ในส่วนของPreset ที่ของเชอมีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็น preset ที่ ปรับแต่ง แล้วเรียบร้อยนะคะ ในรูปอื่น แล้วก็คือจะเอามาใช้ในรูปนี้นะคะ เพราะว่าเชอขี้เกียจเนาะโอเค ก็รูปก็จะได้ ประมาณนี้เลย เนาะสำหรับใครที่อยากจะได้ให้รูปมันเป็นโทนนี้นะคะ ก็อยากจะให้ถ่ายแบบพื้นฐานเนี่ย รูปเดิมๆนะคะ ให้เป็นแบบว่า แบบเดียวกับเชอนะคะ มันถึงจะได้รูปแบบ ใช้โทนเดียวกันแล้วมันออกมาเป็นแบบเดียวกันนะ ถ้าสมมุติว่าแบบใช้ รูปแรกอย่างเงี้ยมาแล้วมัน แสงไม่เหมือนเงี้ยแล้วพอมาใช้โทนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเธอแต่งรูปเนี่ยจะแต่งมือแทบจะทุกรูปเลยนะคะ จะมีแค่แบบจากรูปเก่ามาแล้วก็เอามาใช้ เสร็จแล้วก็จะมาปรับเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ไม่ได้ใช้กับ ทุกรูป เพราะว่า แสงมันเพี้ยนไปทุกรูปเลยค่ะเชอเอาง่ายๆรูปที่ทุกคนได้จากร้านเชอเนี่ย ก็คือมันจะ ไม่เหมือนกันสักรูปเลยค่ะ <laughs> โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ บันทึกเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ ทุกคนก็จะได้รูปนะคะที่ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ยังไงเนี่ยถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย